มันไม่ work กับเรา
อืม
ใช่ไหม ดูเราดูดูดูแล้วศึกษาไปด้วยมันเหมาะกับเราไหมอะไรด้วย
อืม
ก็ดูตัวนี้น่าจะเหมาะอะ
ครับ
<laughs> เพราะดูดูทางคุณกฤษดาก็ด้วยดู
ครับ
ยูทูบก็ด้วยนะ ก็เห็นวันนั้นเขาก็ไปติดแถว อะไรแถวพุทธมณฑลสายสองแถวแถวบ้านแต่ไปออกไปทางบางแคแล้วอะ
อ๋อ
เห็นดูใน YouTube เขาอะ
ครับ
รู้สึกไปติดตั้งสองคันสามคัน ก็เลยเออคิดว่าน่าจะเหมาะสมนะตัวนี้ เพื่อนเพื่อนเนี่ยมาด้วยกันเขาบอกเขาก็อยากจะรู้ เนี่ยผมก็บอกเอาลองดูเด็ก ลองดูก่อน <laughs> ถ้าถ้าไม่ดีอย่างที่คุยอ่ะเขาบอกคืนได้
ครับ
<laughs> ใช่ไหม เราก็บอกก็รับประกันถ้าไม่ดีอย่างที่ว่าเนี่ยไม่เพิ่มสักสามสองสามกิโลสี่กิโลขึ้นไปก็
ครับ อันนี้เติมน้ำมันเต็มถังมาไหมครับ
ผมเติมเต็มมานะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วร้อยเก้าสิบโลนี่ก็ครบ
เอาจากข้างล่างเลย
ได้ไปขนาดนั้น
ถ้าเกิดเรามาทำก้อนข้าวปั๊มตรงนี้นะ
ก็ได้
ตอนทอดจากตรงนี้ง่ายกว่าไหม
ไม่ง่ายกว่าพอต้านขับมัน
สร้างความเตือนตรงนี้
เป็นใหญ่ มันวนมานี่ไง
อ่า อันนี้มันท่อมาข้างล่างเราก็เอาท่อนี้มาเข้าเทอร์โบน้ำมัน
อ่า อ่า แล้วก็เอา
แล้ว แล้วก็ออกมาเข้านี้เลย
เข้าผ่านกองก่อนใช่ไหมล่ะ
ผ่านกองก่อน
แล้วก็เข้านี้
เข้านี้เสร็จแล้วก็นี่นี่ ตัวนี้ออก ออกไปใช้
เส้นนี้ออกออกเข้าปั๊ม
เออออกไปเข้าปั๊ม
ไม่ต้องยุ่งกับมันอ๋อ
ใช่เอาเส้นนี้ เอา
เดี๋ยวผมเอาไฟทับก่อน
แล้วก็
ไอ้แบตเตอรี่
อ๋อไอที่คาปา
เสริม อ่าอ่า
ช่วยให้ไฟนิ่งเหรอครับ
อ่า ใช่ใช่ ใส่เคยใส่ไปแล้วไม่ work เพราะว่าผลท้ายมันเจ๊ง
ครับ
เจ๊งแล้วพานเอาแบตเจ๊งด้วย
อ๋อ ใส่ตัวเท่าไหร่ไปครับ
ตอนนั้นซื้อไปพันห้า
ต้อง
เป็นเป็นเป็นลิเธียมฟอสเฟต
ต้องซื้อ เป็นแบตเป็นแบตเหรอครับ
เป็นแบบ เป็นแบบแบบเสริมช่วย spark
อ๋อ
ช่วย spark เป็นลิเธียมฟอสเฟตแล้ว ปรากฏว่าเชื่อเพื่อน เนี่ยตกลงผมลองผิดลองถูกไปสองเรื่อง
ครับ ผมคิดว่าเป็นแบตกล่องคาปา
คาปามันก็จะเป็นเป็นเหมือน
ครับ
cap ใช่ไหมเหมือน
ครับมันแคปอ่ะ
capacitor ตัวตัวที่เก็บประจุไฟแล้วก็จ่ายทีวีนะ
ครับ ครับ
อันอันนั้นอันนั้นผมผมไม่ได้ลอง ผมลองลองไอ้ตัวลิเธียมฟอสเฟต
ครับ
แล้วปรากฏลองผิดลองถูกก็ออกมาสองเรื่องเรื่องเรื่องนี่ตัวหนึ่งกับเรื่อง
แล้วไปจบ
ปรับที่นะเก้านาฬิกานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองขับดู โอเค
ให้ให้ไปลองแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่
ครับ ก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ อ่ายังไม่พอใจในการเร่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่เห็นความแตกต่างเดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มให้ ก็ผมขออนุญาตนั่งไปด้วย
ได้ได้
โอเค Mitsubishi Pajero ปีสองพัน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด รถสิบสองปีแล้ว เดี๋ยวเราออกขวาไป
ไปทางขวาทางถนนใช่ไหม
ครับ ก็ลองวิ่งดูครับ แล้วก็ถ้ายังไม่เห็นความแตกต่างเดี๋ยวผมปรับเพิ่ม
อืม แต่ต้องดูว่า
ครับ
ที่ต้องการที่สุดคือประหยัด
ครับ
<laughs> นี่พอดี ซื้อซื้อไก่อบโอ่งไอ้ไก่อะไรนั่งบัลลังก์อะไรก็มาเลยกลิ่นมันฟุ้งในรถหน่อย
อืม
ซื้อให้ลูกนะ
รู้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกมันมันมันรอบเครื่องมันต่ำดีอะแล้วมันก็วิ่งเออรอบเครื่องมันได้ต่ำดีแล้วมันจะวิ่งได้
รอบเครื่องต่ำ
มันจะวิ่งแบบพุ่งออกดี
อ๋อแต่แต่แค่แต่แต่กระพุ่ง
แต่อ่าอ่าคือคือแค่ ลองเนี่ยเนี่ย คือปกติเนี่ยมันจะจะถ้าจะแตะพุ่งเนี่ยมันจะสองพันละ เกียร์ก็ เกียร์ก็รู้สึกเปลี่ยนเร็วขึ้น
อืม
ไปทางซ้ายทางขวา
ใช่ครับ
ที่ผมเลยซอย
อ๋อเลยไปนู่นเหรอครับ
<laughs> เลยไปอยู่แค่ตรงเนี้ยว้าวตรงเนี้ย
โอ้ เนี่ยเนี่ยคือที่บ้านเหมือนกัน
อ๋อโอ้เนี่ย
คือบ้านบ้านพ่อบ้านเตี่ย
นะ
ตรงไปนู่นเลยครับยาวๆเลยครับ จะค่อยวนเข้าหลังเส้นหลัง
ได้
ครับ
เกียร์เนี่ยเกียร์มันก็เปลี่ยนเร็วนะ ไม่ได้เกิดครับ นะ
กล้าไหมครับ
มันไม่ร้อง เป็นรุ่นใหม่ๆมันร้องแล้ว
ครับ
ผมไม่ชอบใจตรงไหนไหม พอแปดสิบเก้าสิบเฟืองท้ายหอนเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
รถรุ่นเนี้ยเป็นอย่างนี้หมดเลย
ถ่ายยังครับถ่ายน้ำมันเฟืองไทยยังครับ
ได้แล้วทำอะไรทุกอย่างแล้ว
อ๋อ
ถามว่าพุ่งไหมพุ่ง
พุ่งกว่าเดิม
อืม
นะครับ
เริ่มพุ่งกว่าเดิม รู้สึกมันมันเบาคันเร่งเบาเบาลงกว่าเดิม
ครับ ทีนี้แหละครับมันเราก็ไม่ได้เราก็จะไม่ต้องแตะเยอะเพราะไม่แตะเยอะมันก็จะไม่กินน้ำมันแล้วครับ
อืม คันเร่งมันเบาลงกว่าเดิม
ครับ
แต่ปั๊บรู้เลย โอเคดูแล้ว ก็โอเค แต่มันมันมันไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆหรอกรุ่นใหม่ๆพอขึ้นไปปั๊บ
ครับ
รอบเครื่องมันลงปุ๊บพอเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นลงปุ๊บ
อืม มันเหมือนตัดรอบทิ้งไปเลย
อ่าใช่
รุ่นรุ่นใหม่อะครับ
รถรุ่นใหม่มันมันพอขึ้นไปปุ๊บพอเปลี่ยนเกียร์ปั๊บตัดรอบลง
ครับ
ทันที อย่างอย่างผมรถเพื่อนผมไอ้ฟอร์จูเนอร์
ครับ
เห็นเห็นปั๊บแล้วว่าเอ้ยทำไมรุ่นใหม่ๆเป็นเหมือนมาด้าสอง ขึ้นไปปั๊บพอเกียร์เปลี่ยนปั๊บมันลง
ครับ
แล้วก็ขึ้นใหม่
ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่เก้านาฬิกาจริงๆก็ปรับ
ครับ
ปรับได้อีกนะครับ แต่ว่า
อ่า
ค่ามาตรฐานก็คือลองแค่นี้ก่อน
จะลองดูเดี๋ยวว่ามันจะ
ลองดูสักถังสักถังสองถังก่อน
เออจะดูว่ามัน จะขับรถแบบสบายสบายไม่รีบร้อน ก็ถึงบอกไงว่าขับอย่างผมนี่จะเอา save น้ำมันอย่างเดียว
ครับ
ได้ระยะทางก็ยังไม่รู้ได้
แต่เกิดว่าแตะแตะน้อยลงกว่าเดิมจาก จากเดิมก่อนที่ติดตั้งอะครับ
มัน
ถ้าความอืม
มันก็รู้สึกนะรู้สึกมีความรู้สึกว่าแตะน้อยลงกว่าเดิมอย่างอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ว่าแตะก็ขึ้นมาเลยสองพันยังไม่ถึงสองพันเลย
ถ้าได้ถ้าได้ตรงนี้แล้วความประหยัดมันมันมันจะเริ่มมาแล้วครับ
มาเองใช่ไหม
มาครับ เพราะเราแตะน้อยลง
อืม
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงตรงโค้งอะครับ ตรงสีแดงๆนั่นนะครับ ปรับเพิ่มไหมครับ
ปรับปรับอีกนิดได้ครับถ้าปรับได้ผมว่าก็ได้
ปรับได้ครับปรับได้ครับ
อืมปรับอีกลองปรับดูดูว่า มันตอนนี้ผมยังไม่รู้หรอกเพราะไม่ได้เช็คเช็คว่าไอ้อะไร
ระยะทางการประหยัดน้ำมัน
เออไม่ได้ไม่ได้เช็คถ้าถ้าจะเช็คก็คือเช็คตัวระยะปรับ
ครับ
ทับไปเลยเหรอ
ไปเลยครับ
<laughs> ไม่กล้าทับกลัวมันแหลก
อ๋อ ถ้าถ้าข้าวโพดมันจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ถ้าเป็นข้าวเปลือก
อืม
เละเลยครับ
หักเลยใช่ไหม
หักหมดเลย
หักแล้วไม่ดี
<laughs> ไม่ดีครับ ต้องเป็นทำเป็นปลายข้าวอย่างเดียวครับ
ครับ ก็ก็ต้องเว้นที่อ่ะถ้าทำข้าวเปลือกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เว้นที่ให้รถวิ่ง
น้ำมันจากถังน้ำมันนะครับ เข้ามาแล้วมาเข้าตัวนี้ ซ้ายบน
ซ้ายบน
แล้วก็พอเข้าจากตรงนี้เสร็จก็มาออก ออกตัวล่างซ้ายล่าง
ล่าง เข้ากอง
มาเข้ากองโซล่าเข้ากองโซล่านี่ลูกศรเข้า
ไม่เข้า
ครับ
อันนี้มาจากตัวล่าง
ครับ มาจากมาจากตัวล่างนี่แหละครับ ก็คือเครื่องเครื่องซ้ายบนมาออกซ้ายล่าง
แทงซ้ายบน
ครับแทงซ้ายบน
อ่าแล้วก็มาออกตัวล่างเข้า
ตัวล่าง มาเข้ากอง
ก็จับ
อันนี้ก็ของเดิมของเดิมจากกองไปเข้าปั๊มหัวฉีด
เอาหัวจี
เหลือเหลือจากล้างหัวฉีด
เอาเข้า
มาเข้าขวาล่าง
ได้
เข้าขวาล่างเสร็จ เหลือ ขวาบนเอาไปทิ้งถังไปทิ้งแท้งเหมือนเดิม ครับ